สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะเรื่องของการทำข้อมูลให้กับ Safety นะคะ ก็จะเป็นการให้ความรู้ผ่านอีเมลนะคะ ตรงนี้ก็คืออีเมลนะคะ เรากดไปที่อีเมลเลยจ้า เครื่องก็จะช้านิดนึงนะคะ เราเข้าไปที่อีเมลก่อน อ่า อีเมล หน้าจออีเมลขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ดูนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวเราก็ปิดไปก่อน อ่า อันนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่แปด เดี๋ยวเราเข้าไปดูนิดนึง อ่า เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาดูเนาะ เราเอาเป็น อ่า เรา เราจะทำการส่งข้อมูล โอเค เราเปิดมาแล้วใช่ไหม เรามาที่นี่ค่ะ เรามาที่ อ่า เก็บเขาไว้ก่อน ย่อเขาไว้ก่อน การย่อก็กดมาที่นี่นะคะ เห็นไหมคะ กดมาที่ ตรงนี้ อ่า กดมาที่ตรงนี้ นี่ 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 อ๊บ อ่า ย่อลงไปก่อน เสร็จแล้วเราก็มาเข้าที่ Google Google Chrome แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาข้อมูลใน Google นะคะ อ่า ถ้าเขาขึ้นมาหน้าจอแบบนี้เราก็ไปกดตรงนี้ นี่ กดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้นะคะ มา มาแล้ว Google มาแล้ว เราหาข้อมูล search ไปค่ะ search ไป หาข้อมูลเรื่องโควิด โควิดอัปเดตเนาะ โควิด เอ่อ สิงหาใช่ไหม วันนี้วันที่ หก สิงหา สิงหาคม หกสี่ โอเค แล้วเดี๋ยวข้อมูลก็จะขึ้นมาให้เราเห็นว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะ ไปค้นหาที่รูปกัน อืม เต็มไปหมดเลยสิงหา เราก็ดูว่าเนื้อหาสาระที่น่าสนใจ โอ้ ไม่ใช่สิงหาสิ เดี๋ยวนี้มันกันยาแล้ว อ่ะ กันยา กันยายา กันยายน โอเค ขึ้นมาแล้ว มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อ่า ดูข้อมูลล่าสุด เราเอาเป็นของข้อมูลกรมควบคุมโรคก็ได้นะคะ กรมควบ กรมควบคุมโรค กันยายน หกสี่ ไปที่ image image อ่า เราก็จะได้ข้อมูลที่มันอัปเดตหน่อย มาตรการป้องกันควบคุมโรคสำหรับพื้นที่ต่างๆ หนึ่งกันยา นโยบายมาตรการควบคุมโรค นี่หลังจากเราเข้าไปดูข้อมูลนะคะ เราก็เอ่อเห็นแล้วว่าข้อมูลที่น่าสนใจนะปัจจุบันอัปเดตสุดเนาะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดวิธีการใช้ไทยเซฟไทยแอปพลิเคชันคัดกรองความเสี่ยงโควิดนะคะ อ่า แล้วก็กด กดที่เมาส์นะคะ คลิกที่ซ้าย คลิกซ้ายมือ เราจะก๊อปถึงตรงไหนเราก็เลื่อน เราจะก๊อปถึงแค่เนื้อหา เนื้อหาแค่ แค่ แค่นี้ แค่นี้ แค่นี้เราก็ อ่ะ เราก็คลิก เมื่อกี้เราคลิกซ้าย แล้วเราก็คลิกขวา Copy กด Copy แล้วเราก็จะเอาไปวาง จะเอาไปวางที่ ที่ mail อ่ะ เราก็ไปเปิดที่ mail ค่ะ อ่า เปิดที่ mail เสร็จปุ๊บ เราก็คลิกไปที่ new อ่า คลิกไปที่ new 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 email อ่า หน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็คลิก คลิกซ้าย คลิกซ้ายค่ะ วางค่ะ คลิกขวา อ่า paste ตัวนี้เลย กด paste วางมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่า เมื่อกี้เราก๊อปมาแล้ว พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็มาปรับตัวหนังสือ ตัวหนังสือมันเล็กไปนะคะ เราก็อาจจะปรับ เปิดวิธีการใช้งาน อ่า แล้วก็ดูเนื้อหา อะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องเราก็ลบออกซะ อ่า นี่เรารู้สึก เอ้ย มันไม่โอเค อ่า ลบออกนะคะ อ่า แล้วก็ลบออก ลบวันที่ออก อะไรที่ไม่เกี่ยวข้อง อ่ะ ลบออกนะคะ เราอาจจะเพิ่มขนาดตัวหนังสือไหม อ่า เพิ่มขนาดตัวหนังสือ เราก็ไปกดเพิ่มตรงนี้ ตึ๊ด ตึ๊ด ตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ โอเคไหมคะ แล้วเราก็ใส่ อ่ะ สมมติเราแก้ไขเรียบร้อยเนี่ย เรียบร้อยนะคะ มีภาพ มีสื่อ คือเราจะไม่เอาตัวหนังสือเยอะมากนะคะ ถ้าตัวหนังสือเยอะมากบางทีมันก็ขี้เกียจอ่าน เพราะเราก็เน้นภาพด้วยนะคะ ตัวหนังสือก็อาจจะใหญ่ขึ้นเนาะ อันนี้ตัวหนังสือมันเล็กแล้วก็ปรับให้มันใหญ่ขึ้น อ่า ปรับให้มันใหญ่ขึ้น โอเค ลากกดคลิกซ้ายลากชืดนะคะ ใหญ่ขึ้นให้มันใหญ่ขึ้น โอเค แล้วก็ไล่ดู ตรงสียังเล็กอยู่อ่ะให้มันใหญ่ขึ้น โอเค อ่านรายละเอียดดูว่าโอเคไหม โอเคแล้วเราก็ส่งจ้า ส่งให้ใครอ่ะก็เราก็กดคลิกซ้ายตรงนี้ทูถึงใคร ถึง อ่าถ้าเป็นน้อง น้องปูกด S อ่าเขาจะขึ้นมาที่ S ตัวนี้เลยนะคะตัวแรกเลย สิริรัตนานนท์อ่า ต่อไปของน้องมิ้งน้องมิ้งก็กด K K มันก็จะขึ้นกสิวุฒิอ่านี่กสิวุฒิคลิกซ้ายเลือกไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หัวข้อไปค่ะ หัวข้อจะเป็นเรื่องของ เปิดวิธีใช้งานไทยเซฟไทยแอปคัดกรองโควิด อ่าแล้วก็ Copy ไป Copy แล้วก็วางจ้า วางจ้า กดคลิก ขวาเสร็จก็คลิกซ้ายนะวางแล้วเรียบร้อย แล้วเราก็ส่งสิคะทีนี้นะคะเราก็ไล่อ่านเรียบเรียงดู มีตรงไหนที่เราต้องปรับแก้ไขไหมอ่าถ้าสมมติไม่มีปรับแก้ไขแล้วโอเคสุดท้ายใส่ชื่อตัวเองนิดนึงค่ะเพิ่มชื่อ เพิ่มชื่อเข้าไปจ้า เพิ่มชื่อเข้าไปวลันรัตน์วลันรัตน์แล้วก็ เพิ่มชื่อเข้าไปนะคะพิมพ์ชื่อตัวเองเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ส่งค่ะ ส่งก็ send อ่ากด send ตรงนี้ค่ะชื่ออ่าส่งไปแล้วค่ะ